มาแล้วมาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่ในเอ่อการเอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์ อี พี ที่สามแล้วนะ เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อย เมื่อเช้าผมตื่นมา <laughs> เสียงหายไปไหนไม่รู้ ก็เลยตะเบงไม่ได้ เออ มันไม่รู้อ่ะ มันพูดไม่เหมือนปกติอ่ะ มันมันต้องพูดแบบเบาๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะแต่ยังไม่อัดหรอก แต่ว่าก็จะมีเวลาได้เล่นนะ ก็เลยอ่ะเอาซะหน่อยดีกว่า สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราเรานอนก่อนดีกว่าอ่ะนอน sleeping ไดโนเสาร์ของวันนี้นั่นก็คือ Triceratops นั่นเอง ไดโนเสาร์กินพืช ไดโนเสาร์วันนี้นั่นก็คือเจ้า Triceratops นะ ซึ่งอยู่แถวนี้แหละ เออผมผมเห็นอยู่ ตอนนี้ผมได้ไอ้ไอ้นี่มาไอ้เขาเรียกอะไร shears เอาไว้ตัดใบไม้เพื่อเอามา tame เขานั่นเองครับ แต่ว่าในตอนนี้เรายังคงเดินหาสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ไดโนเสาร์กินพืช ลักษณะเด่นของเขานั้นก็คือสามเขาบนหัว ข้างหน้านั้น เป็นไดโนเสาร์กินพืชทั้งหมดเลย Brachiosaurus ไดโนเสาร์คอยาว Amargasaurus แล้วก็เป็น Stegosaurus นะ ผมยังคงไม่เห็น Triceratops ที่เราตามหาเลย อุ้ยมีเนื้อด้วย มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับตรงเนี้ย มันคงจะเป็นฝีมือของเจ้านักล่าขนาดใหญ่ตัวนั้นเป็นแน่ โอ้โห T-Rex สองตัวนะครับ น่าจะเป็น T-Rex อันนี้เป็นเป็นเป็นแฟนกันเขาเออเขาเป็นแฟนกัน มีสองตัวผัวเมียที่ปกป้องอาณาเขตนี้ ที่นี่คงจะอันตรายเป็นอย่างยิ่งถ้าเกิดเราเข้าไปในอาณาเขตของเขา เกิดการต่อสู้กันระหว่าง Brachiosaurus และก็ T-Rex นักล่าขนาดใหญ่ เจ้า Brachiosaurus ยังพยายามที่จะกระโดดเหยียบแล้วก็ล้ม มันไม่สามารถต่อสู้กับ T-Rex ได้ครับ ราชาแห่งยุค ที่นี่คงจะเป็นอาณาเขตของมัน เราจะไม่เข้าไปแล้วกันนะ เหมือนว่า T-Rex เขาอยู่ตรงนั้นอะแล้วมันทำให้ทำให้ไดโนเสาร์ตัวอื่นไม่เกิดนะ เพราะว่าเขาเกิดแล้วแหละ แต่เขาโดนกินตายหมด บางทีอาจเป็นไปได้ว่ามันจะมี Triceratops ที่เราตามหาอยู่อะโดนกินไปด้วยก็ได้นะ ข้างหน้าเรานี้เป็นไดโนเสาร์กินพืช อีกัวโนดอน และก็มี Triceratops ตัวน้อย อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจ้าตัวนี้คือไดโนเสาร์สามเขา Triceratops นั่นเอง เฮ้ยน่ารัก เป็นตัวเล็กเลยนะ แม่จ๋าแม่จ๋าอยู่ไหน อุ้ยแม่หนูหายไปไหน แม่หนูบอกจะไปหาอาหารแล้วแม่หนูก็หายไป ไม่ หรือว่าแม่หนูจะ ไม่นะ หวังว่าแม่แม่ของเจ้า Triceratops ตัวนี้คงจะไม่ประสบ อุบัติเหตุเข้านะ เขาอาจจะอุ้ยเขาเดินตามเราด้วย หาแม่หนูให้หน่อย เราจะเอา น้อง Triceratops ตัวนี้ไปเลี้ยงที่บ้านเองครับ อ่า เราจะ tame ยาให้เขาตอนนี้เขาก็โตเป็น ไดโนเสาร์ระดับ ใหญ่แล้ว ไม่น่า tame เขาเลยครับตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่แล้วไม่น่ารักเลย โอ้ย เรามีอ่านปะ ไปกันเจ้าเทรา Triceratops ไปไหนอะมนุษย์ เออไปไหนอะ <laughs> วันนี้มากลับบ้านกลับบ้าน และในที่สุดผมก็ได้ Triceratops ตัวแรกมาแล้วไดโนเสาร์สามเขา เขาที่อยู่ด้านหน้านั้น เป็นเพียงแค่นอ ที่มีไว้ประดับความสวยงามเพียงเท่านั้น เขาที่ใช้ต่อสู้ได้จริงๆ นั้นก็คือเขาทั้งสองที่ยาวที่สุด ซึ่งมีอานุภาพรุนแรงมาก ถ้าโดนเข้าไปเต็มๆ อาจทำให้บาดเจ็บสาหัส แล้วก็มีอีกเขาหนึ่งนั่นคือเขาไม่รักเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวผมตัดออก <laughs> อ่าเดี๋ยวเราผูกไว้นี่ก่อนนะ หวังว่าเขาจะไม่กัดกันกับเจ้า T-Rex ก่อนนะครับ เขาไปเกิดได้ยังไงวะในนั้นอะแล้วแบบในนี้มีมีการต่อสู้เกิดขึ้น อ๋อเหมือน เหมือนมันจะมืดเกินไปแล้วมันมีมอนเข้ามาอยู่ปะ โอเคครับ ตอนนี้เวลาใกล้จะมืดอีกแล้วนะ ยังไม่ทำอะไรเลย เมื่อกี้แวะไป คราฟอ่านมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานอนก่อนดีกว่า เช้าวันที่ สิบสาม พวกเราจะออกมุ่งหน้าตามหาไดโนเสาร์กินพืชอีก หนึ่งตัวที่เราจะต้องหานะครับ นั่นก็คือ Triceratops นั่นเอง ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย อุ้ยข้างหน้านะมีการปะทะกัน อุ้ยอุ้ยอะไรวะ ตัวนั้นเป็นอัลโลซอรัสครับ แล้วเขาก็นอนหลับ เหมือนว่าเราจะต้องกลับมาเคลียร์ที่นี่ให้ปลอดภัยก่อนแล้วกัน แต่ทีเล็กตัวเนี้ยผมว่ามันต้องมีแบบผมโดนกัด <laughs> แล้วทีเดียวตายเลยยังโหด มันต้องมีสักทีหนึ่งอะที่ผมโดนกัดอะ โอเค และการออกเดินทางครั้งนี้ ผมจะใช้เจ้า Triceratops พวกเราจะออกมุ่งหน้า อุ๊ย และนี่คือ อุ๊ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว Triceratops เราจะตายนะ โอ้โห มันมันไกลเกินไปอะถ้าเกิดเขาวิ่งใส่เราเราหนีไม่ทันแล้วเนี่ยอุ๊ยแย่แล้วแย่แล้ว ไปเร็วน้อง Triceratops อุ้ย รอดมาได้นะครับ อุ้ย ตรงนี้เป็นหิมะไปไม่ได้ เฮ้ย นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่ อุ้ย ไดโนเสาร์ตัวน้อย ถ้าเกิดเขาอยู่ที่เนี่ย เขาอาจจะตายได้นะ เพราะว่าเขาตัวเล็กเกินไปครับ เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มีชื่อว่า แชสโมซอรัส อุ้ย Triceratops เรามาบังอีกแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงคิวของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ เราจะปล่อยให้เขาอยู่ในระบบนิเวศนี้ต่อไป แต่ว่าผมจะให้อาหารเขาหน่อย ผมมีอันนึง อ่ะ ถ้าเกิดเขาตัวใหญ่เขาอาจจะเอาชีวิตรอดได้ สำหรับ Triceratops เนี่ยอยู่ได้ทุกที่เลยนะ any biome เดี๋ยวเราเดินวนหาแถวเอ้ยอันนั้นไม่ใช่ เอ้ยนี่ไงแม่เขาเฮ้ยเราเอาเขากลับมาหาแม่ดีกว่า และเจ้าแคสโมซอรัสตัวนี้ มันคงจะพลัดหลงจากแม่อันเป็นที่รักของมัน ผมจะพามันกลับไปหา แม่ผู้มีพระคุณ นั่นไง แม่มาแล้ว เอาตกอีก มาเร็ว ลูกฉันอยู่ไหน แม่จ๋า มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เจ้าไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่กำลังร้องเรียกหาลูกของมัน อุ้ยตรงนั้นไงตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้พ่อมันกำลังหาลูกอยู่ อันนี้ก็แม่มัน อ่า ตอนนี้พวกเราคงจะทำภารกิจได้เสร็จสิ้นแล้ว เหมือนว่าเจ้าไดโนเสาร์ที่ซุกซนตัวนี้ มันจะพลัดหลงกับพ่อแม่ของเขานะ ได้เวลาพวกเรามุ่งหน้าไปต่อแล้วครับ เกิดการต่อสู้ระหว่างเวโรซีแรปเตอร์และก็เจ้าไดเมโทรดอน นับว่าไดเมโทรดอนเป็นเหยื่ออันโอชะของเจ้าเวโรซีแรปเตอร์เลยทีเดียว ด้วยลักษณะทางกายภาพไดเมโทรดอนไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างสิ้นเชิง มันยังคงพยายามหนีอยู่ ช่วยด้วยมนุษย์ ช่วยไม่ได้ มันเป็นระบบนิเวศ แกต้องช่วยตัวเองแล้วเจ้าไดเมโทรดอน เหมือนว่ามันจะหมดแรง และมันคงจะกลายเป็นอาหารของเจ้าแรปเตอร์ในที่สุด เหมือนว่าเจ้าแรปเตอร์จะสังหารเจ้าไดเมโทรดอนในที่สุดแล้วครับ ตอนนี้มันก็คงจะเฮ้ย เราหนีก่อนดีกว่า มันคงจะห่วงอาหารของพวกมันนะนะ ข้างหน้าเรานี้มีแต่ไดโนเสาร์กินพืชเต็มไปหมดเลยนะ อุ้ยมีไดเมโทรดอน มันกำลังหาอาหารกิน และเจ้าหมาตัวนี้คงจะเป็นเหยื่อโอชาของมัน เอากัดไม่โดน เอากัดไม่โดนอีกแล้ว กว่าจะกัดหมาวิ่งหนีไปแล้ว ไม่ได้ช่วยหมาด้วยมนุษย์ แงมและเจ้าหมาน้อยก็กลายเป็นอาหารของเจ้าไดเมโทรดอนในที่สุด อุ๊ยพายุทอร์นาโด ผมจะต้องรีบหนีเข้าหมู่บ้าน แย่แล้ว ด้วย speed ของ Triceratops เนี่ย อาจจะหนีไม่พ้นนะ ถ้าเกิดเราทิ้งมันเอาไว้มันอาจจะโดนพายุได้ แย่แล้วพายุมาทุกคน อย่าละครับพายุมา ผมจะให้เจ้าโอ๊ยไม่ไม่นะ ผมจะให้เจ้า Triceratops อยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน เราต้องหาหลุมหลบภัย หรือว่าที่ที่ปกป้องพวกเราได้ ที่ที่ปลอดภัย อุ้ยเจ้าแองกิโลซอรัสเต็มไปหมดเลย ผมหา อุ้ยไม่นะ แต่ตอนนี้ผมโดนพายุเข้าให้แล้ว โอ้ยผมจะต้องหลุดออกจากพายุนี้ให้ได้ น้ำอยู่ไหน โอ้ยอุ้ยอย่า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 พัดใส่ creeper <laughs> ไม่นะ โอ้ยเดี๋ยวนะ ผมดูวิธีเอาชีวิตรอดก่อน ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไง รู้แล้ว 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 อย่าแล้ว แปลงร่างเป็นนก ไม่ ผมหลุดจากร่างนก ผมกินเนื้อ กินเนื้อ เพิ่ม เพิ่ม damage ป้องกันโอ้ย นี่ไงเอ้ย เราแปลงเป็นนก เราป้องกันการโดนพายุได้วะ เวลาเราตกมาแล้วมัน slow ลงพื้นไง มันเลยลด damage ได้อุ้ย เอาอยู่ พวกเราสามารถ รอดมาจากพายุครั้งนี้ได้ แต่ว่าพายุก็ยังคงโหมกระหน่ำ มันยังไม่สงบลงเลย เหี้ยแล้ว อุ้ย ผมโดน ผมโดนไดเมโทรดอน เฮ้ย ไดโลโฟซอรัส กัดเขาให้แล้ว แย่แล้ว ทุกคนในหมู่บ้านนี้ อุ้ย แย่แล้ว อ๋อ ทุกคนยังนอนกันอยู่เลย และพายุที่เกลี้ยกล่อมก็ได้สงบลง เช้าวันที่สิบสี่ไอ้ได้เวลาที่เราออกสำรวจหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว เหมือนว่าเมื่อเช้าเนี้ยเรา เอ้ย เหมือนเมื่อคืนเนี้ย ตอนเราเดินดูอ่ะ มันจะมีพวก อาหารเยอะอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บอาหารของเขาหน่อยแล้วกันนี่ไง เต็มเลย จะได้ไม่ต้องทำอาหารนะ และนี่คือไดโนเสาร์ ที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้แล้ว เบื้องหน้าของพวกเรานั้นคือ Apex T-Rex Indominus Rex ในฉบับภาพยนตร์ โอ้โหเหลือสองร้อยห้าสิบ แต่ว่า damage เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะจะเยอะกว่าหรือเปล่านะ เออ หายากด้วยนะ เออ เหมือนเหมือนเขาปรับ rate drop อะเมื่อก่อนเราเจอเจอบ่อย ไปไหนก็เจอนะ เดี๋ยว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 เราย่องเข้าไปฉีด ดี เอ็น เอ เขามาใช้ดีกว่านะ ผมจะค่อยๆย่องเข้าไป ปึ๊บ แล้วเราก็จะวิ่งออกซ้ายนะครับ เขาตื่นแน่ เขาตื่นแน่ๆ ชีดโอเคได้แล้ว เราจะวิ่งออกซ้าย ว้า ใครเอาอะไรมาเสียบ ไม่ใช่ฉัน เหมือนเขาจะคิดว่าแองกิโลซอรัสเข้าไปทำอะไรเขาเมื่อกี้ ไม่ ฉันไม่ได้ทำ อ้าวตาย อ้า อุ้ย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 ติดติดติดเหมือนเขาคิดว่าเจ้าแองกิโลซอรัสไปไปกวนการนอนของเขาเมื่อกี้ แล้วก็รับกรรมไปแล้ว ในตอนนี้เจ้า Apex T-Rex ที่ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลมันอาละวาด อ้ากระเด็น มันฆ่าไดโนเสาร์ทุกตัวที่มาขัดขวางการนอนของมัน ไม่นะ <laughs> ผมทำให้ไดโนเสาร์ทุกคนตาย แง้มอุ้ยดูดิกัดอะไรวะยี่สิบห้า คำนวณไม่ทันเลยเมื่อกี้ไม่ ความแข็งแกร่งของมันนั้น ไม่สามารถมีไดโนเสาร์ตัวไหนต้านทานได้ แม้แต่ไดโนเสาร์กินเนื้อด้วยกันเอง เจ้า อันนี้อันนี้บาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีจระเข้โอ้ยมัวแต่พากไม่นะผมโดนจระเข้ไดโนซูคัสทำร้ายเข้า อุ้ยเจ้าแองกิโลซอรัสตัวน้อยไม่นะทุกคนตายหมดเลย เห็นทีว่าพวกเราจะเข้าใกล้เขาไม่ได้เลยครับ แย่แล้ว หมู่บ้านแห่งนั้นกำลังได้รับอันตราย หลังจากมันตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลมันก็หิวโหยเป็นอย่างมาก ในตอนนี้มันยังคงอาละวาด เห็นทีว่าพวกเราจะต้องทำอะไรสักอย่างกับมันแล้ว อุ้ยแย่แล้ว ทำไงดีอะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ทุกคนตายกันหมดแน่ ไม่นะ เห็นทีว่าผมจะต้องทำอะไรสักอย่างกับความเกรี้ยวกราดของมันในตอนนี้แล้ว และนี่คือ ดี เอ็น เอ ของเจ้า Apex Tyrannosaurus ที่ผมได้มา แผนก็มีว่าผมจะย่องเข้าไปฉีดยาเขา เอา ดี เอ็น เอ ของเขามาเพื่อเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไป จากนั้นผมก็จะทำการสังหารเขาครับ เพราะว่าถ้าหากเขาอยู่ที่เนี่ยหมู่บ้านแห่งเนี้ย คงจะเป็นอันตรายมาก ทุกคนคงจะตายกันหมดก่อน พวกเราจะต้องย่องเข้าไปใกล้ๆเขาก่อนนะ โอ้โห ดูดิ เนื้อไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย มีเนื้อหมูด้วย เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา และนี่คือบั้นท้ายของเจ้านักล่าที่แข็งแกร่งที่สุด ผมกำลังย่องเข้าไปฉีด ดี เอ็น เอ ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นนักล่าขนาดใหญ่เช่นกัน และนี่คือ Apex T-Rex สุดยอดนักล่าแห่งยุค เราจะต้องรอให้มัน เอ้ย เราจะต้องช่วยเจ้าอามากาซอรัสให้ได้ อุ้ย damage ห้าสิบ เจ้าอามากาซอรัสตายในที่สุด แล้วผมก็สามารถสังหารเจ้า Apex T-Rex ได้ เอ้ย เราสามารถฆ่าอินโดมินัสได้แล้ว จากนั้นเราก็จะคำราม อา ว พวกเราคือราชาแห่งทุ่งหญ้าแห่งนี้ และหมู่บ้านแห่งนี้ก็คงจะปลอดภัยแล้ว เอ้ย เหมือนว่าพวกเราจะช่วยหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้นะครับ ในเช้าวันนี้พวกเราจะ ออกมุ่งหน้าไปยังทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เพื่อตามหาเจ้า Triceratops ตัวที่สอง กลับไปยังสวนไดโนเสาร์ของพวกเรา อุ้ยนี่ไง อันนี้เป็นแคสโมซอรัสนะ อุ้ยเจ้า T-Rex มันกำลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขากัดตัวนั้นได้เลยเหรอ อุ้ยตายเลย อ้าโห โหก็โหด อุ้ยเจ้า T-Rex ตัวน้อย มันเป็น T-Rex แม่ลูกนี่นะ ไม่นะ ผมต้องเอารีบออกจากที่นี่ ที่นี่อันตรายเกินไป นี่ไง ในที่สุดพวกเราก็เจอเจ้า Triceratops ตัวที่สองแล้วครับ สวัสดีคุณ Triceratops และนี่คือไดโนเสาร์กินเนื้อ เอ้ยไม่ใช่ และนี่คือไดโนเสาร์กินพืช ตัวเมีย ในที่สุดผมก็ได้ตัวเมียให้กับเจ้า Triceratops ของเราแล้ว ผมจะต้องเทมันกลับนะ เหมือนทุ่งหญ้าแห่งนี้จะเป็นที่อาศัยของพวกเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่ามีมีต้นหญ้าเยอะ มีต้นไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีไอ้นี่ไง พวกเราจะต้อง tame เจ้า Triceratops ตัวนี้ และพาเขากลับไปยัง บ้านของเรา ติดปะ อาหารที่เราเอาเอาให้เขาเนี่ยก็คือ หญ้านะ เอาหมดแล้วอะ โหติดหญ้าอยู่นะเนี่ย โอเค ติดไหม ไม่ติดอะ จะหมดแล้วทำไมหนูไม่ติดอันนี้ไงได้แล้วไหม โอเคติดแล้วครับในที่สุดเราก็ได้เจ้า Triceratops ตัวที่สองมาแล้วนะ และที่อยู่ข้างหน้าเรานี้คือเจ้า Triceratops สถานะของเขาเป็น natural นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ดุร้ายแต่ในยามที่เขาป้องกันตัวเองนั้นเขาก็เป็นไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งได้เช่นกันเพื่อชีวิตรอดแต่นะคนจะตายอ่ะ กลับบ้านกันมาเร็วทุกคนกลับบ้านกัน ในที่สุดผมก็มาถึงที่นี่ได้แล้วครับใช้เวลา นานเอาเรื่องอยู่นี่ดีนะ ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ถ้าเป็นคราวหน้าเนี่ยอาจจะต้องเก็บ ดี เอ็น เอ เอาแล้วล่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยหรือไม่อาจจะเอาปืน teleport เข้ามาดีกว่าเออ เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า Quetzalcoatlus ของพวกเรา โดน T-Rex ตัวนั้น แย่แล้วเจ้า T-Rex มันเข้าไปอยู่ข้างใน กรงขังของ Quetzalcoatlus ของพวกเราแล้วครับ ไม่ Quetzalcoatlus ถ้าเราเข้าไปนี่โดนกัดแน่เลย ไม่เอาดีกว่า จะโผล่หน้าเข้าไปส่องให้ดูเมื่อกี้ และตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวในวันต่อไปเนี่ยเราจะมาทำกรงขังให้กับเจ้า Triceratops กันนะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สิบหก อุ๊ย อุ๊ย อย่าแล้ว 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 โอ้ย ดีนะถอยทัน ในวันนี้เนี่ยเท่ากับว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเจ้าไดโนเสาร์ Quetzalcoatlus นะครับ หมายความว่าเราจะต้องไปหาไดโนเสาร์บินได้อีก แต่ว่ามี T-Rex อยู่ในนั้นอ่ะ เออ ปล่อยไว้ก่อนก็ได้แล้วเนาะ ปล่อย ปล่อยเข้าไปนั่นน่ะ ดีละ <laughs> กว่าจะล่อเข้ามาได้น่าจะยากน่าดูเลย เอา อุ๊ย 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 อัลโลซอรัส ไม่ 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 เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพวกเราจะทำการ อุ๊ย แต่เรามีไมโครแรปเตอร์นี้มันก็บินได้เหมือนกันปะ เดี๋ยวนะ เขามาติดอยู่แถวไอ้นี่เราเลย เดี๋ยวเอา เอาจอดไปนี่ก่อน เอาจอดไปนี่ก่อน เอาออกไปข้างนอกอะ ไม่ปลอดภัยนะ อันนี้คือไมโครแรปเตอร์นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ บินได้เช่นเดียวกัน ผมจะทำการเก็บ ดี เอ็น เอ ของเขาแล้วกัน อ่า โอเค จะเอาไว้บินไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าผมจะดูว่าจะทำกรงขังยังไงดี สำหรับกรงขังเนี้ยเป็นกรงขังของเจ้า T-Rex นะ แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยขุดลงไปไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า ชนกับบ้านหลังนี้พอดีเลยนะ สำหรับ กรงเนี้ยเดี๋ยวมันเป็น survival เนาะ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำรวมเลยหรือเปล่านะ แบบพวกกินพืชอะ เหมือนอันที่เราเคยทำไว้อะ หรือว่าจะทำแยกก็ได้นะ เออ ทำแยกก็ได้เนาะ เป็นตัวเป็นตัวเลย มันจะได้ดูเป็นสัดส่วน เฮ้ยไม่ได้ละ ต้องขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวเจ้า Triceratops เนี่ยเราจะเอาใส่ไปตรงนี้แล้วกัน แต่ว่าเราก็ต้องขยายให้มันกว้างกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างตัวใหญ่อะ อ่า ประมาณนี้ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เป็นเอ่อวัน จันทร์ที่ เอ้ย วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะ เป็นการอัดต่อนะ เพราะว่าผมต้องไปทำธุระหลายวันเลย แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่ายังไม่อัพดีกว่า รออัพทีเดียว เพราะว่าจะได้ลงคลิปอย่างต่อเนื่องให้ชมกันนะ โดยเบื้องต้นเนี่ยกรงขังเนี่ยผมคิดว่า เสร็จแล้ว ตอนนี้สำหรับเจ้า Triceratops ตัวเนี้ย เดี๋ยวขอเสริมข้างหน้าหน่อยละกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ สิบแปด ของเกม แต่ว่าเป็นในวันจริงๆอ่ะคือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมนั่นเองนะ โดยคลิปนี้เป็นการอัดต่อครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนอ่ะผมได้ทำการเล่น part นี้เอาไว้นั่นแหละ แต่ว่าทีเนี้ย เวลามันจะไม่พอไง ผมเลยรอมาอัพที่เดียวเลยดีกว่า เพื่อคลิปเราเนี่ยจะได้ลงให้ดูได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ผมก็เลยเอ้ย เก็บไว้ก่อนดีกว่า ค่อยอัพ อ่า โดยรวม เอ้า ทำไมตรงนี้มันหายไปวะเนี่ย สร้างเพลินไปหน่อย สงสัยเมื่อกี้พายุมานะ แล้วก็ เอากำแพงบ้านไปแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นอีก ผมอุตส่าห์สร้างเสร็จแล้ว และนี่คือไดโนเสาร์ของพวกเราในวันนี้ มันมีชื่อว่า Triceratops โอ้ยโอ้ยมานี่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 ไปไหนอะ เหมือนว่ากรงขังระดับสองเนี่ย จะไม่สามารถกักขังเขาเอาไว้ได้นะครับ เหมือนเขาปีนออกเลยเมื่อกี้ เอาเป็นว่ากรงขังเนี่ยผมจะมาขยายแล้วกันนอกรอบนะ เดี๋ยวเราผสมพันธุ์เขาหน่อยดีกว่า เราต้องเพิ่มประชากรไดโนเสาร์ อาเคเชียดีกว่าวิมี บาริโอนิกส์หนึ่งตัวด้วยครับ ข้างหน้า หรือมันคือซูโคไมมัสเหรอ อันนี้น่าจะเป็น บาริโอนิกปะ อ่าใช่นะ และนี่คือไดโนเสาร์กินเนื้อบาริโอนิกส์ นับว่าเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ในเครือสไปโน มันเป็นญาติกันนะ ด้วยปากที่ยาวมีรูปร่างคล้ายกับจระเข้ในสมัยนี้ ทำให้มันมักออกหาอาหารตามแม่น้ำลำคลองเพื่อจับปลากินเป็นอาหารหลัก มันจะพยายามเข้าไปจู่โจม Triceratops ของเราเป็นอันแน่ ผสมพันธุ์กันได้ไหมนะ ลืมละ อุ๊ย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 อะไรเนี่ย อุ๊ยแย่แล้วแย่แล้ว ช่วยด้วยครับ มาแล้ว มันมาแล้ว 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 เตือนเตือนเตือน เตือน ช่วยด้วย ช่วยด้วยลูกๆ เฮ้ยอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน นี่เราต้องกินเนื้อไดโนเสาร์ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เราได้ buff เราได้ buff เจ้าบาริโอนิกส์ตัวร้าย ชนมัน นี่แน่ และนี่คือการต่อสู้ระหว่างสายพันธุ์นักล่า ไม่สู้ก่อนนะ อุ้ย มีผีเสื้อบินรอบๆหัวเขาด้วย จัดการมันเจ้า Triceratops ทำไมมันเดินด้วยกันเหมือนเพื่อนเลยวะเนี่ย เราต้องตีมัน เราต้องตีมัน นี่แน่ เอ้ย ขวิดกัน จัดการมันลูกๆ เออ นี่แน่ จัดการมันลูก ตายเลยวะ ตุยเย่ไปแล้ว สุดยอดไปเลยลูกๆ เขาจะผสมเหมือนแบบ พวกไก่พวกอะไรอย่างนี้ได้ไหมเวลาเรา เอาอาหารให้เขาแล้วเขาจะตัวโตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ หรืออาจจะได้ เนี่ยไม่กินละ งั้นการที่เราจะทำลูกได้เนี่ยอาจจะต้อง ใช้ไข่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสกัดเอา extract เขาออกมาก่อนละกัน โอเคเราจะเอาสารสกัด ดี เอ็น เอ ของ Triceratops มาหนึ่งอันนะครับ อ่า และนี่ก็คือไข่ของเจ้า Triceratops นั่นเอง เดี๋ยวรอก่อน รอเครื่องเขา ปฏิบัติการก่อนละกัน เจ้า Triceratops สองตัว ผมพยายามที่จะเอา เฮ้ย ไข่อะไรวะเนี่ย โอ้ยนี่ไง ไข่เขานะครับ และที่อยู่ข้างใต้นี้คือไข่ของเจ้า Triceratops หรือเนี่ย โอ้ย เจ้า Triceratops เราออกไข่แล้วครับ เจ้า Triceratops ตัวน้อย แต่เวลาที่แกจะลืมตาขึ้นมาดูโลกนี้แล้ว Triceratops อ้าว กดผิด โอ้ย อย่าทำลูกฉัน โอ้ย ผมจะเอาอาหารมาให้ลูกคุณ ได้ไหม ไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ ขยับเขาก่อน ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหวงไข่น่าดูเลยครับ และนี่คือเจ้า Triceratops ของพวกเรา ปึ๊บ นี่ เจ้า Triceratops น้อย อันนี้เป็นสีเขียว เฮ้ย อ๋อ แสดงว่า เฮ้ย ขี่ได้ด้วยเหรอ เว้ย สงสารน้อง ตัวกระติดเดียวเราไปขี่เขา เอ้า ตัวนั้นหายไปไหนแล้ว เฮ้ย เขาขึ้นมาได้ไงวะ เอ้า หลุดออกไปยังไงวะน่ะ อ๋อ ขึ้นได้นะ เอาเป็นว่าผมจะทำการผูกเขาเอาไว้ที่นี่ก่อนละกันนะ เพราะดูเหมือนว่า กรงขังของพวกเราเนี่ย จะไม่โอเคเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะรีโนเวทใหม่ อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวทำใหม่ ทำใหม่แน่นอน เพราะว่าเขาปีนออกมาได้ไงวะเนี่ย ตรงนี้มั้งเนี่ย เนี่ย บล็อกเดียวเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเป็นว่าจะมาทำใหม่แล้วกันนะ และนี่คือ Triceratops ตัวเล็กตัวที่สอง ซึ่งจะเป็นน้องของเจ้า Triceratops ตัวนี้ อ่า เกิดทีหลัง เกิดทีหลัง โอ้ย ได้สีไหน สีเดียวเลย เฮ้ย คนละสีปะ สวัสดี Triceratops ตัวน้อย สวัสดีมนุษย์ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะผูกเขาเอาไว้นี้ก่อนแล้วกัน และไดโนเสาร์ของพวกเราในวันนี้ก็คือ Triceratops นั่นเองโหมากันทั้งครอบครัวเลย อุ้ย และใน อี พี นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ